สวัสดีค่ะ หญิง furniture D และถูกค่ะ นี่ วันนี้มีอุปกรณ์มาโชว์นะคะสำหรับการเก็บงานไม้ยางพาราค่ะสินค้าที่เป็นตัวโชว์นะคะ เราจะรับมาจากโรงงานแล้วก็มาเก็บงานอีกหนึ่งรอบเพื่อให้ความสวยงามที่สุดเมื่อถึงลูกค้าค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ นี่คือสีโป๊ค่ะ สีโป๊ที่เป็นสีน้ำตาล เราใช้โป๊เก็บงานหน้าโต๊ะที่เป็นรอยตาไม้นะคะ นี่ใช้ตัวเนี้ยเก็บงานก่อนแล้วทำผิวให้เนียนแล้วต่อด้วยตัวนี้เลย นี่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 คือสี แต่งนะคะ สีแต่งที่หลังจากเราเก็บงานให้เนียนแล้ว แล้วก็ต่อด้วยตัวนี้ค่ะ แต้มไปที่รอยที่เราเก็บงานนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรับเพื่อให้กลืนกับตัวงานไม้ยางของเราค่ะ บอกได้เลยว่าโต๊ะที่จะออกมาจะสวยมาก นี่คือโต๊ะนะคะที่เราเก็บงานแล้ว เราจะไปส่งที่เอ่ออยุธยาค่ะ เราจะไปส่งอยุธยากันนะคะ งานสวยมากแน่นอนค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย บ๊ายบาย